บทที่สิบสี่บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกสมยังภควา สกเกสุวิหารติกปิลพุทุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมหเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะละหันเตหิทัสเหจะโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะเทวตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะ อาทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังอัตตาทโหสีอายังโขภควาปัจจสเกสุวิหารติกปิละทุ กปิลวัตถุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสักเคนะสติปัจจมะเตหิภิกขุสติหิสพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุสัพปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยามา เสยถาปีนามะภาลาวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะ เอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระ ตระหิตาภควโตสันปุระโตปาตุระหังสุอัททโขตาเทวตาภภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปาวะนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหะอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตสังคันติอาทะโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตะตตะละ ภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามังกะ อุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทาลิยานิละขันติบันทิตาติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาขีลังเชตวาปรีคังอินทขีลังโอหจันมะเมชา เตจารติสุทาวิมาลาจักขุมาสุทันตาสุสโสนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะ เตนะคามิสันติอปายะ อปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังป ปาลิปูเลสันติติ อาทะโขภควาภิกขุอมันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัจจเยปิเตภิกขเวอเหสุงอาติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยะถาปิมยหังอัต ละ หิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปะละมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีมยหังเอตละหิอาจิกิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานินามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังมานานิตังสุนาทัสสาทุกังมานุ มัน มานะสิกาโลธาภาสิสามีติ เอวะพันเตติโขเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจา สีโลกามนุสกัสสามิยัตถะภูมิมาตถสีตาเยสิตาคิริขภาลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลีนาโลมหังสา พิสัมพุโนโอทาตามะนะสาสุทาวิปสันนมนาวิลาพิยโยปัสสะปัญจสเตจัตตวาวะเนกาปิละวัฏเวตโตอามันตายิสัทธาสาวเกสาสเนละเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจาอาตาปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสาสนังเตสัมปาตุละหุยานังอามนุสานาทัสนังกเปเกสตัตมัทธขุงสหัสสังอาถา สัตตลิงสตังเอเกสหัสสานังมันอามนุสานามัทธสุงอเปเกต เกนันตมัทธคุงเทสาสัพพาพุทธาอหุงตัจจสัพพังอภิยายาสวากิตวานาจักขุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิพีลาหิอนุปุพโสสัตตาสหัสสายะ วายะขาภูมากาปิละวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขูนางสมิติงวนัง ชาสหัสสาเหมวัตตายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อิเจเตโสรสสหัสสายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัจจสหตายขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติวันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโลราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยขานังปายิรูปัสสติกุมพิโลราชคาหิโกโสปะขสมิติงวนังปุริมันจาทิสังราชาทัตตาลัตโถปัสสาสติขันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปสิปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังปัจ ปัจฉิมันจที่สังราชาวิรูปโขปสาสติ นาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตสะพหาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยะขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตปสิปุตตาปิตปตัสสะพะหาโอ อินทานามามหาภาลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังปุริมาทิสังทัตตาลัตโถทักขิเนนวิรุธาโก ปัจฉิเมนวิรูปโขกูเวโรอุตลังทิสังจตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธละมานะอัฏฐังสุวะเนกาปิละวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเทนทุเวเทนทุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกามาเสโถจากกินุมัทุนิมันทุจะปะนาโทโอปามัญโยจะเทวสูโตจะมาตาลีจิตตเสโนจะขันทโพนะโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวาติมพะลูสุริย วัชสาเอเตจันเยจาราชาโนขันทพาสหาราชูพีโมโมทมานาอภิกามุภิกขูนางสามิติงวนังอาขาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหทันตัญชกากัมพะรัสตลาอาคูปายาคาสหยาติพียามุนาทัตตาลัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปาขสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหะ สาหารันติทิพาทิชาปขีวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัน ปัตตา จิตลาสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมะมะกาสีพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปาวะหายันตา นาคาสุปนาสารณมากังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวคสา เวปาจิตติสุจิตติตะสุจิตติจะจะหาปหาลาโทนมูจีสหาสตัญจะภาลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันในหิตวาพระลิงเสนางลาหูพัทธมุปาขมุง สามโยธานีพันทันเตภิกขุนางสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปทาวีจาเตโชวายโยตถาขมุงวาลุนาวารุณาเทวาโสโมจายสัสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวนังเวนทุจะเทวาสหาลีจาอาสมาจทุเวยมา จันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุลขิตา สุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุลขิตานักขัตตานิปุลขิต ขิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนางวสโวเสโทสโกปาขปุลินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวานางอาถาคูสหาภูเทวาชะละมัคขิสิขาลีวาอาริทัก กาจาโรชาจาอุมมาบุพนิพาสิโน วาลุนาสหธรรมาจาอัจจุตาจะอเนชกาสุเรยรุจิราอาคูอาคูวสะวะเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตาวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานังสามานามหาสามานามนุสสามนุสสุตตมาคิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกา อาถาคูหารโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโน ปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายาสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงวานัง สุกากะลุมหา กะลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหาโอทาตะไคยะหาปาโมขาอาคูเทววิจักขณาสทามตตาหาลัคชามิสกาจายาสสิโนทานะยังอาคาปัชชุนโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโน โมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เคมิยาตุสิตายามากันทกาจยาสสิโนสัม สัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจอาสวา นิมมานะละติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง สเถเตเทวนิกายาสเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคัจฉุงเยจันเยสสทิสาสหะปาวุธชาติมัคขีลังโอคาตินะมะนาสวังทักเขโมคาตาลังนาคัง จันทังวะอสิตาติตัง สุภามาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมัตโตสหะสนังกุมาโลติโสจะโสปาขาสามิติงวนัง สหสหามาโลกานังมหาภามาพิติทัติ อุปันปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสสิโสทัสเสถะอสิสลาอาคูปัจเจกาวะสาวัตติโน เตสัญจะมานะโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามะเก มาลาเสนาอภิกามีปัจปัสสะกันหัสสามันทิยัง เอถะคันหัตถาพันธาถาลาเคนาพันธมาวุถุโวกะมันตาปาริวาเลธามาโวมุจิทาโคจีนัง อิติตัทธามหาเสโนกันหะเสนกันนะหะเสนางอเปสยี ปานินาตาละมาหัจจะสะลังกัตตวานะเพละวังยะถาปาวุสโกเมโคทนะยันโตสาวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวัตติ สังกุโทอัสยังวะเส ตัญจะสัพพังอภิยายาวาวกิตวานะจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโว เตจะอาตาปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตาลาเคหิปักกามงเนสังโลมัมปิอัญชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาติตายสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวเกตะเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบห้า มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตตปุญญาธิการัสสะสัพพันตรายะนิวารณสัมมัตถัสสะภควโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมหาปุริสลักขณานุภาเวนะอสีตยานุพยัญชนานุภานะอัตถุตระสะตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนะรังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสปารามิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารามิตานุภาเวนะทัสสะปารามัตถปารามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะ อิทธานุภาเวนะพาลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุลิ ตุลาสีติสหัสสะธรรมขันธานุภาเวนะนวโตโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกามัคคานุภาเวนะอัฏฐสะ มะปฏิยานุภาเวนะชลพิยานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะสัพพัญ ยุตตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะรัตนตยสารนานุภาเวนะตุยหังสัพพโลคะโสกุปัทวะทุกขโทมะ นัสสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอัตตรายาปีวินาสันตุสัพพะสังกัปปาตุยหังสามินันตุทีคายุตาตุยหังโหนตุสัต วัสสะชีเวนะสะมังสะมังคิโกโหนตุสัพพทาอากาสะปะพะตะวะเนนะภูมิคังคามหาสามุทธาอารักขกาเทว ตาสถาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตนักขาตายะขาภูตานังปาปะขานิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัทเวนักขตายะขาภูตานังปาปะขานิวารณาปาริตตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัทเวนักขตายะขาภูตานังปาปะขานิวารณาปริตตสานุภาเวนะหันตวะเตสังอุปัทเว บทที่ สิบหก ภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคะเมยยะนปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะหีนันตังอปัตตันจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบัน ปัจจุปันนัญจะโยธัมมังตัตถาตัตถาวิปัสสติ อสังหิรังอสังกุปปังตัง วิ ทามะนุภาลูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อาเชวกิจจะมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังฆรันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรตามะตันทิตัง ตังเวภัทเทกาลโตตีสันโตอาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไปแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนิตอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมานาปิหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจะต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นไป กัมมัสสโกมหิกัมมทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมัปปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อย่างกัมมังกริสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามี เราจะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับของ ผลของกรรมนั้นสืบไป เอวังอัมเหหิอภิหาอปจเวคิตพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด